คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ดื่มกาแฟทุกวัน ดื่มตอนเช้าเพื่อให้ร่างกายเกิดการตื่นตัวพร้อมรับวันใหม่ หรือดื่มยามบ่ายเพื่อแก้ง่วง จริงๆแล้วคุณดื่มกาแฟเพื่ออะไร จะดีกว่าไหมถ้ากาแฟที่คุณดื่มได้ทั้งรสชาติที่อร่อย ช่วยให้เกิดการตื่นตัว และยังได้รับประโยชน์จากกาแฟที่ดื่มอีกด้วย กาแฟมากมายที่พบได้ทั่วไป ทั้งกาแฟสดหรือกาแฟสำเร็จรูป ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยกาแฟ น้ำตาล นม และครีมเทียม ถ้าดื่มต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทั้งโรคอ้วน ไขมัน ความดัน หรือเบาหวาน หรือผู้ป่วยบางคนก็ไม่สามารถบริโภคได้ แล้วจะมีไหม กาแฟที่ทุกคนสามารถบริโภคได้โดยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ หลักง่ายๆในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ หนึ่ง วัตถุดิบต้องผ่านการคัดสรรเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ สอง ผู้ผลิตเป็นผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงได้รับมาตรฐานการผลิตที่เชื่อถือได้ และถ้ามีสูตรที่ช่วยส่งเสริมในการดูแลสุขภาพก็จะยิ่งดี การดื่มกาแฟแต่ละแก้วจึงได้รับประโยชน์ที่มากกว่าการดื่มกาแฟทั่วไป ได้รับกลิ่นหอมของกาแฟที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ได้รับคาเฟอีนที่กระตุ้นให้เกิดการตื่นตัว และมีสมาธิจดจ่อในการทำกิจวัตรต่างๆ การดื่มกาแฟหลังอาหารจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการหลั่งน้ำย่อย ทำให้การย่อยและการเผาผลาญดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่พบว่าการดื่มกาแฟเป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อม ดังนั้นถ้าเรารู้จักเลือกผลิตภัณฑ์กาแฟที่ดี และมีการเติมส่วนผสมอื่น เช่น กาแฟที่ผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือลงไป เราก็จะได้รับประโยชน์ที่เพิ่มเติมจากเห็ดหลินจือที่เติมเข้าไปด้วย โดยการดื่มกาแฟสามารถดื่มได้เป็นประจำทุกวัน และในผู้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคกระเพาะ สามารถดื่มกาแฟหลังอาหารมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันได้ โดยผลิตภัณฑ์กาแฟที่ดี ควรจะมีการคัดสรรเมล็ดกาแฟอย่างดี คัดเลือกแหล่งเพาะปลูกที่มีชื่อเสียง และส่วนใหญ่จะพบว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้เมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้าร่วมกัน จะให้เครื่องดื่มที่มีกลิ่นและรสชาติที่ดี รวมถึงสามารถควบคุมปริมาณกาเฟอีนได้อีกด้วย ครีมเทียมที่ดีควรจะผลิตจากน้ำมันมะพร้าว และในกระบวนการผลิตมีการควบคุมอย่างดี ทำให้มั่นใจว่าปราศจากไขมันทรานส์ ซึ่งจะทำให้เราสามารถดื่มได้โดยที่ไม่เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์กาแฟที่ดีควรเลือกใช้น้ำตาลอ้อยจากธรรมชาติที่ไม่ผ่านการฟอกสี นอกจากจะให้รสหวานยังได้รับกลิ่นหอมตามธรรมชาติ เป็นการเพิ่มอรรถรสในการดื่มกาแฟด้วย นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะพวกกาแฟสำเร็จรูป ส่วนใหญ่จะมีการเติมส่วนผสมอื่นลงไป ดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์ก็ต้องมั่นใจว่าแหล่งที่มาของสมุนไพรนั้นน่าเชื่อถือ สามารถบริโภคได้อย่างต่อเนื่องและปลอดภัย ถึงจะมั่นใจได้ว่าจะได้รับประโยชน์จากสมุนไพรนั้นอย่างแท้จริง นอกจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ผู้ผลิตก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะเป็นผู้ที่กำหนดคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ดังนั้นควรต้องเลือกผู้ผลิตที่เชื่อถือได้ ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยในการผลิตอาหาร เช่น มาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี หรือมาตรฐาน จี เอ็ม พี นอกจากนี้ถ้าผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองในด้านต่างๆ เช่น มาตรฐานอาหารฮาลาล ก็จะช่วยให้ผู้บริโภคที่เป็นชาวมุสลิม บริโภคผลิตภัณฑ์นั้นได้อย่างสบายใจ จะดีกว่าไหม ถ้าเรารู้จักเลือกกาแฟเพื่อสุขภาพ ที่มั่นใจว่าจะได้รับประโยชน์คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ให้เป็นกาแฟแก้วโปรดของคุณในทุกๆวัน